สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สบายดี <laughs> หลังจากเมือแต่ขายตลาดแล้วพี่น้อง เมือแต่ขายตลาดแล้ว แล้วพอดีช่างเนาะ พอดีช่างเพิ่นมาปูกระเบื้อง แม่หลิงโทรแต่วานพู้นแหละ พอดีแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็โทรว่ากระเบื้องมาส่งเลยเด้อ แล้วกระเบื้องก็บ่พอคือเก่า แม่หลิงก็ได้ออกมาซื้อกระเบื้องเพิ่ม บ่หลายดอก 6 แก๊ส กระเบื้อง 6 แก๊สบ่หลายเนาะ ลายเดิมนะก็บ่ได้อีกแล้วพี่น้อง ฮ้านปิด ได้ไปเอาลายใหม่ เอาลายคล้ายๆ กันเนาะ แต่ตัวนี้จะเป็นลายน้อย ลายก็คล้ายๆ กันหั้นแหละ เฮือนแม่หลิงน่ะปานกับแกะแล้วพี่น้อง <laughs> มันหลายลายโพด แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ งามไปอีกแบบค่ะ <laughs> ที่ข้อยขับนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง แม่หลิงมาแก้ตู้ให้หลิงๆ เลย ตอนแรกนะว่าบ่มีรถส่งเนาะ บัดนี้มีรถส่ง ว่าบวกค่าส่ง 500 โอ้ย แม่หลิงเลยว่า โอ้ย ยกขึ้นหลังรถให้ข้อยโลด ข้อยสิแก่เมือเอง <laughs> ข้อยสิแก่เมือ ข้อยสิอันเมือให้ช่าง ข้อยยกลงเอง แต่กี้นะ เมื่อก่อนนะลาวบวกแค่ บวกหน่วยละ 100 200 เนาะ บัดนี้บวก 500 ว่าซั่น โอ้ย ข้อยแก่เมือเองก็ได้เด้อ ได้ข้อยก็เอารถมาแหละ โอ้ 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 ต้องค่อยขับ เพราะว่าเพิ่นนอนให้ เพิ่นนอนให้ เพิ่นนอนนั่น เพิ่นนอนลงเนาะพี่น้อง นอนแล้วหงายแว่นมันขึ้น หงายแว่นมันขึ้นแล้วย้านมันแตก มันเต้นตุ้มๆ กำลังกลับจ้า หนทางก็บ่ได้อยากดีปานใดใด แม่หลิงก็ได้ยินแว่วๆ เนาะว่าสิเฮ็ดทาง สิเฮ็ดทาง ทางบ้านแม่หลิงสิเอาดินมาคูน เพราะบ้านแม่หลิงนี่เฮ็ดทางคู่ปี เหมือนแม่หลิงเลยว่ามื้อใดเด้สิได้เฮ็ดเด้ อยากเที่ยวง่ายเด้ คันขาขึ้นน่ะแม่หลิงจะขึ้นทางบ้านแม่หลิงเนาะ เป็นขุม เป็นสไลเดอร์ไปเลย เถิงๆๆๆๆ เลย ขาลงมาแม่หลิงจะลงมาทางนี้ เวลาแก่ของหนัก มันบ่เป็นขุมแฮงปานใด มันยังหม่องขุมหม่องบ่ ຕ້ອງຄ່ອຍເມືອນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຊ່າງກະຖ້າກະເບື້ອງກະຊ່າງເຖາະ. ອຸ້ຍ ໝາກເລັບແມວກຳລັງສຸກ ຂອງໂປດເລີຍຫາ ໝາກຜົນລະໄມ້ປ່າ ໝາກເລັບແມວ. ຊ່າງກະຖ້າກະໂລ. ແມ່ລິງເລີຍວ່າ ຖ້າແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປດຶງຕາໜ່າງໃຫ້ກ່ອນເດີ. <laughs> ແມ່ລິງ ມື້ວານນີ້ ທີ່ຄຸນຍາຍໃຫ້ໄປຊື້ຕາໜ່າງມາອ້ອມຮົ້ວຊິປູກຜັກຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ລິງເລີຍວ່າໄປດຶງໃຫ້ແມ່ລິງກ່ອນເດີ ສົ່ງຊາມກະເບື້ອງມາ. ຊິໄປດຶງຕາໜ່າງບໍ່ ຫຼືແນວໃດ ຫຼືຊິພັກທ່ຽງ? ໂອ້ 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 ຫຼືຊິພັກທ່ຽງແຫຼະ ສົງໄສປູກກະເບື້ອງແລ້ວຈັ່ງຊິໄປດຶງ. ອ້ອມໄວ້ ອ້ອມປູກຜັກປູກໄກ່ ເພາະວ່າຮາວຮົ້ວມັນດອກໝົດ ແມ່ລິງກໍເລີຍເອົາຕາໜ່າງມາໃສ່ເລີຍ. ວ່າແຕ່ແລ້ວເຂົ້າແລ້ວນ້ຳນະພີ່ນ້ອງ ແຫ້ງກະແດ້ງເຂົ້າເລີຍ ດິນຫຍ້າກໍໄດ້ ບໍ່ຄືຍາມຝົນຕົກຂຽວກຸ້ມ. ຄານເມືອນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງເດີ ຈັ່ງຊິຮອດເຮືອນ <laughs> ຕີໃຫ້ເລີຍ 2 ຊົ່ວໂມງ. ຖ້າບໍ່ມີຂຸມແບບນີ້ກໍຊິພໍແລ່ນໄດ້ຢູ່. ຖ້າມີຂຸມກໍຄ່ອຍເຊີບ ເຊີບ ເຊີບ. ເຊີບ ລິງໆ ຄືຊິດີໃຈເມືອນີ້ ເພາະວ່າເອົາຕູ້ຂອງລິງໆນະໃຫ້ນ້ອງມີບຸນເນາະ ເພາະວ່າເສື້ອຜ້ານ້ອງມີບຸນນະ ຄຸນຍາຍກໍຝາກມາໃຫ້ຫຼາຍແຮງເນາະ ມາທັງ ບໍ່ຈັກເມືອງນອກ ບໍ່ຈັກເມືອງໄທ ມາທັງສອງສາມປະເທດ <laughs> ຫຼາຍແຮງ ກໍເລີຍວ່າ ຂໍຄຸນຍາຍເນາະ ຂໍຕູ້ລິງໆໃຫ້ນ້ອງມີບຸນ. ຄຸນຍາຍກໍເລີຍຊື້ຕູ້ໃຫ້ລິງໆໃໝ່ເລີຍ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ. ໃຜກໍເລີ່ມປ່ອຍງົວແຫຼະ ມັນໜ້າແລ້ງແຫຼະ. ມາຮອດແລ້ວ ຂອງໃຄເອີຍ ຂອງນ້ອງມີບຸນ. ຮະ? ຂອງໃຜ?
ได้จังหวะของหลิง
ของหลิง
ของน้องมีบุญ ของหลิงสีชมพูพู้น
น้องมีบุญก็ใส่ของเฮา
อ้าว เฮาว่าโตนั้นเป็นของหลิง โตนี้ก็ให้น้อง หลิงก็ไปเอาตู้หลิงคืน น้องยืมซื่อๆ ฮะ เอาไปไสนั่นน่ะ <laughs> เออ ไปไสก็แล้วแต่ บ่ต้องมาเด้อ ไปโลด เอาให้น้องแล้วเด้อนี่ สวยงามเด้อ เบิ่งทางในมัน สิพาเบิ่งทางในมันพี่น้อง เอ้า กุญแจเพิ่นล็อก กุญแจอยู่พู้น ทางในงามแฮง ฮะ ของน้องมีบุญ เพิ่นยิ้มเปื่อยๆ เอิ้น ของบักหล่าบ่ลูก ของบักหล่าบ่ ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อครับคุณยายเด้อ ขอบคุณเด้อครับ อ้าว ไปซนมันเฮ็ดหยังลูก เดี๋ยวสิพามาเบิ่งความฮกเฮือพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ มื้อนี้ช่างมาติดกระเบื้องให้มันแล้วเนาะ กระเบื้องก็ได้ลายใหม่มาอีกแล้ว ลายเก่าน่ะได้แต่สามกล่อง ได้ลายใหม่มาอีกแล้วพี่น้อง ลายคล้ายๆกันแต่น้อย เพราะว่ามันเหลือน้อยเดียวกระเทิน มา แม่หลิงอุตส่าห์รอเนาะ อุตส่าห์รอ บ่อยากได้หลายลาย สุดท้ายได้หลายลายคือเก่า บ่สมกันกับรอคอยเลย บ่สมกันรอคอยเลย ได้ลายใหม่มาเพิ่มอีกแล้ว เหนื่อย เฮ้ย มันเป็นจังได๋เดี๋ยวนี้ มันเป็นจังได๋
เฮ็ดได๋ ข
อบคุณค่ะยัง ขอบคุณไผ
ขอบคุณเด้อป้าลุง
อ้าว ป้าลุงหยัง ป้าลุงแล้วไผอีก
คุณตาคุณยาย
ไผอีก
แม่ตู้
พ่อตู้
พ่อตู้
ขอบคุณค่ะ เฮ็ดงามๆนะ อ้าว ตอนแลงเดี๋ยวจั่งยอขึ้น นี่ปูอันนี้แล้วจั่งยอขึ้น
แม่ มันคือบ่ได้
ล็อกไว้ก่อน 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 กุญแจอยู่พู้น พู้นแล้วจั่งเฮ็ด
น้ำมันให้แน่ลิตรนึง
เอาน้ำมันให้แม่น้อยหน่อยลูก น้ำมันหยัง
น้ำมันอันนี้ น้ำมันก๊าซ
เด้
น้ำมันเครื่อง จักเนาะ เอาน้ำมันแดงลูก
เออ น้ำมันแดงนะ